หนึ่ง สอง สาม สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้ก็เป็น Favorite of the Month ของเดือนสิงหาคม ขออภัยในความล่าช้าจริงเลยค่ะ แฮ่ๆก็ถ้าใครยังไม่เคยดูวิดีโอ Favorite of the Month เนี่ย ก็เป็นวิดีโอที่เราจะมาพูดถึงสิ่งที่เราชอบในแต่ละเดือน เป็นการรวบรวมเอาสิ่งที่เราไปพบเจอมาแล้วก็อยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟัง เริ่มกันเลย อย่างแรกเลยก็จะเล่าให้ฟังว่าช่วงต้นเดือนเนี่ยเรากำลังเห่อสิ่งสิ่งหนึ่งมากเลยก็คือ Tumblr นะ คือ Tumblr เนี่ยมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับบล็อกผสมกับโซเชียลเน็ตเวิร์ก ถ้าสมมติว่าใครเนี่ยเล่น Twitter อยู่แล้วเนี่ยก็ลองจินตนาการว่ามันเป็น Twitter ที่สามารถอัพได้หลายๆ format มากขึ้น เช่นเราสามารถอัพรูป อัพวิดีโอ อัพลิงก์ หรือว่าจะเป็นบทความยาวๆเลยก็ได้ สิ่งที่มันเหมือนโซเชียลเน็ตเวิร์กก็คือมันจะเราจะสามารถ follow คนอื่นได้ แล้วเรา reblog คนอื่นได้เหมือนที่เรา retweet Twitter นั่นเอง แล้วก็ที่มันเหมือนกับบล็อกเนี่ยก็เพราะว่าเมื่อเรากดเข้าไปใน Account ของตัวเองแล้วเนี่ยเราสามารถสร้างธีม เลือกสี ปรับ format ต่างๆ ให้มันเหมือนกับเรามีบล็อกของตัวเองได้ ซึ่งมันเป็น two in one เล่นสนุกแล้วก็คุ้มดีนะ ถ้าสมมติว่าใครอยากจะติดตามนะ ของเราก็ชื่อว่า wishes on the earth dot tumblr dot com ถ้าใครเล่นก็เดี๋ยวเจอกัน อย่างที่สองนะคะ ต้นเดือนเนี่ยเราได้ไปค่ายอันหนึ่งที่ชื่อว่าค่ายคอร์สพึ่งตนเองมา เป็นของคุณโจนจันได เป็นคุณคนหนึ่งที่จบนิติแล้วก็หนีจากชีวิตเมืองกรุงเนี่ยไปใช้ชีวิตอยู่บนดอย ซึ่งการใช้ชีวิตของเขาเนี่ยคือเขากลับไปสู่รากเหง้าของความเป็นธรรมชาติอย่างแท้จริง คือตั้งแต่เขาปลูกผักทำการเกษตรทำไร่เองอะไรเงี้ยแบบธรรมชาติไม่ได้ใช้สารเคมีหรือว่าอะไรอย่างนี้เลย อย่างที่สองก็คือเขาอ่ะปลูกบ้านเองโดยการปลูกบ้านดิน และอย่างที่สามก็คือเขาเก็บเมล็ดพันธุ์ ซึ่งเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ไม่ได้ถูกปนเปื้อนโดยการตัดต่อพันธุกรรมมาก่อน ไปอยู่ที่คอร์สนี้มาสี่วัน ซึ่งเราก็ได้ความรู้เยอะมาก แต่ว่าสิ่งที่เราประทับใจที่สุดในคอร์สเนี่ยคือตัวของพี่คุณโจเนี่ยเอง เพราะว่าระหว่างที่เขาสอนเนี่ยเขาจะพูดคำคำหนึ่งเสมอเลย เขาจะบอกว่าทุกคนเนี่ยมันจะมีสูตรของตัวเอง คือระหว่างการเรียนเราจะถามเขาเยอะมากเลยว่าเอ้ยอย่างนี้ต้องทำยังไงคะ ขอสูตรตายตัวได้ไหมอะไรเงี้ย ซึ่งเขาก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้หรอก เพราะว่าแต่ละคนนะมันก็จะมีความชอบของตัวเอง มีสูตรของตัวเอง เราก็ต้องทำมันจริงๆ เราถึงจะรู้อะไรเงี้ย ชีวิตแล้วว่าชีวิตของเราทุกคนเนี่ยมันก็ต้องแบบมีสูตรสำหรับการใช้ชีวิตของตัวเองอะไรเงี้ย ซึ่งเราได้ได้ได้แนวคิดนี้มาแล้วก็รู้สึกว่าเออมันดีแล้วก็อยากแบ่งปันทุกคนค่ะ อย่างที่สาม หนังที่ชอบในเดือนนี้นะ เราได้ไปดูหนังที่ชื่อว่า วิกกี้คริสติน่า บาร์เซโลนา ชื่อเหมือนแบบไส้กรอกแต่ว่าไม่ใช่ เป็นหนังที่กำกับโดยวูดดี้เอเลนนะ ซึ่งเป็นผู้กำกับที่เราชอบ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับเป็นเพื่อนรักผู้หญิงสองคนเดินทางไปเที่ยวบาร์เซโลนาด้วยกันนะที่สเปน แล้วก็ไปเจอกับชายหนุ่มแปลกหน้า ซึ่งแบบอยู่ดีก็เชิญชวนให้ไปใช้ชีวิตแบบ freedom มากๆเลยด้วยกันที่เมืองอีกเมืองหนึ่งชื่อโอเวียโดอะไรประมาณนี้ คือดูหนังเรื่องนี้แล้วเนี่ย นอกจากจะชอบทั้งฉากทั้งการเล่าเรื่อง การ mood ของมันหรือว่าตัวแสดงแล้วเนี่ย เราก็รู้สึกว่าพอดูเสร็จแล้วมัน enlighten อะไรบางอย่าง ก็คือหนังเรื่องนี้เขาบอกว่าชีวิตมันสั้นอะเราใช้ชีวิตโดยการที่ได้ถามตัวเองหรือเปล่าว่าเรามีความสุขหรือเปล่า เราลืมที่จะ enjoy ชีวิตไปหรือเปล่า หรือว่าเราปล่อยให้ตัวเองรู้สึกเฉยๆกับชีวิตไปหรือเปล่า ซึ่งก็มันเป็นอะไรที่ทุกคนก็จะพูดกันแต่ว่าพอมันเห็นเป็นภาพเห็นเป็นหนังแล้วมันก็จะรู้สึกเข้าไปมากขึ้นอะไรเงี้ย หนังก็บอกอีกว่าคือคนเรามันเหมือนเปลี่ยนไปด้วยทุกๆวัน โตขึ้นเราเปลี่ยนขึ้นไปขึ้นเรื่อยๆ เราอาจจะไปเจอกับความสามารถใหม่ๆของเราเมื่อไหร่ก็ได้ มี passion ใหม่ๆขึ้นได้ทุกๆวันเลย ดูแล้วมีไฟอะไรบางอย่างเกิดขึ้น ก็ถ้าใครแบบกำลังตัดสินใจอะไรบางอย่างอยู่ ก็อาจจะทำให้คิดอะไรหลายๆอย่างได้มากขึ้น อย่างที่สี่เป็นเว็บไซต์ที่ชื่อว่า allmusic dot com ซึ่งถ้าสมมติว่าใครเนี่ยเป็นแฟนหนังก็จะมีแบบ ไอ เอ็ม ดี บี ใช่ไหม ไอ เอ็ม ดี บี ดอท คอม ซึ่งเป็นเว็บที่เก็บคลังหนังใช่ไหม allmusic dot com เนี่ยมันก็จะเหมือนกับเว็บไซต์ที่เก็บคลังเพลง มันจะมีทั้ง อ่า เรตติ้ง มีดาว ตัวอย่างเพลงให้ฟัง มี biography คือประวัติของศิลปินคนนั้น แล้วก็จะมีพวกรีวิวเพลงหรืออัลบั้มใหม่ๆออกมา ก็สิ่งที่เรารู้สึกว่าน่าสนใจที่สุดก็คือมันจะมี similar artist คือศิลปินที่เราชื่นชอบเนี่ยเขาคล้ายกับศิลปินคนไหนบ้าง ทำให้เราสามารถขยายความชอบของเราให้มันแบบได้กว้างขึ้นได้ลึกขึ้นอะไรเงี้ย ใครชอบฟังเพลงก็แนะนำเว็บไซต์นี้เลย อย่างที่ห้านะคะก็คือเป็นอัลบั้มโปรดของเดือนนี้ ก็เป็นของวงที่ชื่อว่า Kodaline นะคะ อัลบั้มเนี่ยชื่อว่า In a Perfect World วงเนี้ยเป็นวงของคนไอริชสี่คน มันจะเป็นแนวแบบอะคูสติกนิดๆโฟล์กแล้วก็ร็อกนิดๆอะไรอย่างเงี้ย ปกติแล้วเนี่ยเราเป็นคนที่ชอบเพลงที่มีเมโลดี้ที่สวยงาม มีแบบอ่าคนร้องแบบโหยหวนนิดๆแล้วก็เพราะอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นดนตรีที่ค่อนข้างอะคูสติกหน่อยๆ แล้วก็มีกีตาร์ไฟฟ้านิดๆอะไรเงี้ย ซึ่งสี่อย่างเนี้ยมันมันตรงกับวงนี้แล้วก็ตรงกับอัลบั้มนี้เลย คือฟังแล้วรู้สึกว่าเราได้ท่องเที่ยวไปในในธรรมชาติ ที่สำคัญคือนักร้องเขาแบบเสียงมีเสน่ห์มาก แล้วก็เนื้อหาแบบมันลึกซึ้งดีอะไรเงี้ย ก็ก็ถ้าใครยังไม่เคยฟังก็ไปลองฟังกัน
I was just a little
จบแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันเดือนหน้า บ๊ายบาย
No, I just really had to work. It was so important for me. Sorry.